You got me running in circles, don't know where my mind goes. You know I'm so patient when it comes to you. I just wanna escape these everyday basics and living alone and spend my time with you.
สวัสดีค่ะทุกคน ทริปนี้นะคะเรา plan backpack เที่ยวคนเดียวที่จอร์เจียแล้วก็อาร์เมเนียนะคะ รวมทั้งหมด เจ็ด วันนะคะ จริงๆเราเคยไปจอร์เจียรอบหนึ่งมาแล้วเมื่อประมาณ สาม ปีที่แล้ว แต่ตอนนั้นไปฝั่งเมสเตียอุตกุรีนะคะ เพื่อไป trekking รอบนี้เราก็เลยเอออยากไปเมืองอื่นๆที่ไม่เคยไปดูบ้างก็เลย แล้วก็ไปเห็นรูปรูปหนึ่งเป็นรูปรถไฟที่วิ่งผ่านป่านะคะ เป็นเส้นรถไฟชื่ออ่าอะไรนะคุคาชาค่ะ ก็คือวิ่งจากโบโจมิไปที่บาโกลูนีนะคะ รอบนี้เราก็เลยปักว่าเออเราอยากไปบาโกลูนีเพราะอยากไปนั่งรถไฟแค่นั้น ไม่ได้อยากไปเล่นสกีหรืออะไรใดๆนะคะ แล้วก็จากบาโกลูนีแล้วก็ต่อไปที่เมือง Akhaltsikhe ค่ะ เพื่อที่จะไปต่อเป็นรถมินิบัสข้ามข้ามประเทศไปอาร์เมเนีย แล้วเดี๋ยวยังไงต่อดูกันในคลิปเลยละกัน ไป รอบนี้เราเปลี่ยนโรงแรมนอนเกือบทุกคืนเลยนะคะ ก็เลยจัดกระเป๋าแบบ backpack จะได้แบบคล่องตัวดีเวลาย้ายโรงแรมเนาะ แล้วก็ทริปนี้ทำแผนแบบฉุกละหุกมากประมาณครึ่งเดือน จองโน่นนั่นนี่อะไรใดๆนะคะ เพราะว่าเราไปร่วมเล่นสนุกแล้วก็ได้ตั๋วเครื่องบินฟรีมาจาก Gap Air นะคะ เย้ โอเค พูดถึงสายการบินเขาหน่อยละกัน Gap Air นะคะ อันนี้เป็นการบินครั้งแรกของเรากับ Gap Air เนาะ ปกติก็คือจะบินกับสายการบินชาติตะวันออกกลางอยู่ละ ก็คือมาตรฐานดี อืม อะไรใดๆในเครื่องก็คือใหม่จอใหญ่ลื่นปืดลื่นปืดสำหรับเราคือแปดเต็มสิบเลยละกัน เย้ ตอนนี้เราก็ถึงสนามบินบาเลนแล้วนะคะ ตอนแรกว่าจะออกไปเที่ยวข้างนอก แต่ไม่ไปดีกว่า รู้สึกมันดึกและไม่ปลอดภัย Sleep area นะคะ ที่นอนแบบนี้ มาตรฐาน นอนได้สบายอยู่เด้อ อิสตันบูลนะคะ ฮัลโหล พูดถึงเรื่องซิมหน่อยละกัน ทุกทริปนะคะ เราจะใช้ เอ ไอ เอส แล้วก็เปิดโรมมิ่งสมัครแพ็กเกจแล้วก็เปิดโรมมิ่งไปก็คือโอเค แล้วก็รอบนี้คือสัญญาณดีเลยดีทุกที่ไม่มีที่ไหนที่สัญญาณไม่ดีเลยจริงๆเออแต่ว่าอันนี้เห็นตู้อัตโนมัตินะคะ
Bus?
ก็เลยแบบอ๋ออยากเล่นก็เลยกด
Wow.
นิดนึง
Wow, thank you. ได้แล้วนะคะ ออกมาแล้วเราก็จะเจอป้ายนะครับ อืมมีที่ปักกระเป๋าด้วย เดี๋ยว เราจะไป ไปสิบสามอ่ะ อืม นะครับเราจะไปเมโทรยู สิบสาม First transfer จะไป สาม เททีนะคะ
เจอประตู สิบสาม แล้วนะคะ แต่ว่าเราไม่ออกนะ เราจะไปรถบัสเพื่อเข้าเมืองนะคะ แล้วก็จะ ลงลิฟต์แล้วก็ไปชั้นลบสอง แล้วก็ตอนนี้เมโทรที่สนามบินอิสตันบูลเปิดให้บริการแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา
มีควันด้วยฮะ เดี๋ยวเรารอรถบัสข้างนอกจริงๆเรารอข้างในก็ได้ทำไมเราต้องมารอข้างนอกวะ
สำหรับใครที่จะเดินทางไปสนามบินซาบิฮาเหมือนเรานะคะ ก็ใช้บริการรถฮาวาสบัสได้เนาะ ก็คือโหลดแอปมาดูตารางเวลา แล้วก็ซื้อตั๋วผ่านแอปตัดผ่านบัตรเครดิตหรือเดบิตอะไรใดๆก็ได้ ง่ายมาก สะดวกสบายมากค่ะ ค่ารถนะคะ แค่ หนึ่งร้อยสิบ ลีราตุรกี รถก็อุ่นสบายสะดวกมาก นั่งสองชั่วโมงก็ถึงสนามบินเลย เย่ โอเค ไปเช็คอินกัน
ชอบอะไรที่มันเป็นเครื่องอัตโนมัติมาก ก็คือ print boarding เอง ใส่กระเป๋าเอากระเป๋าไปโหลดเอง โอ้เสร็จเรียบร้อยรวดเร็ว ไม่มีคิว ไป
ต้นคลิปเราบอกว่าเรา backpack มาคนเดียวนะคะรอบนี้ แต่แบบที่บ้านคุณแม่บ่นนะคะว่าแบบไม่อยากให้มาคนเดียว แล้วก็อยู่ดีก็โชคดีมาก มีแบบคนไม่รู้จัก นี่ไม่รู้จักกันนะคะ เขาขอมาด้วย ก็มานัดเจอกันที่สนามบินซาบิฮานะคะ นี่เพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกเลย
ครั้งที่แล้วนะ สายพานนี้เลย เบอร์หนึ่งนี้เลย กระเป๋าเราไม่มานะ ดูรอดูรอบนี้กระเป๋าเราจะมาไหม ไม่มาก็บ้าแล้ว อืม เธอแกล้งเรา
เขาบอกเขาอาบน้ำแล้วนะคะไม่ไม่
เขาอาบน้ำแล้วแต่ว่าผม
แต่สภาพดูไม่น่าเชื่อเนาะ
อืมเขาอาบน้ำแล้วจริง
เรารอโบนะครับ การผจญภัยจะเริ่มขึ้นแล้ว
ๆเรามอมแมมใช่ไหมล่ะ
<laughs> วิ่งตาม โบนะครับ อันนี้สามสามเจ็ดนะครับ รถเมล์เข้าเมือง แต่วันนี้เรา เอาสบาย เราจะเรียกโบไป Yes เราวิ่งตามกัน ตะดัน ทัน
ระหว่างนั่งรถขอเมาเพื่อนหน่อยละกัน หนึ่งวันก่อนเดินทางนะคะอยู่ดีๆนางก็ทักมาแบบว่าเนี่ยเข้าโรงพยาบาลฉุกเฉินปวดท้องบลาบลาบลาเราก็ อ๋อโดนเพื่อนเทอีกแล้วก็ตกลงกันโอเคให้นางไปแบบรักษาตัวก่อนสงสารนางอะไรแบบเนี้ยค่อยเจอกันทริปหน้าแต่พอถึงวันเดินทางอยู่ดีๆนางก็โผล่มาแล้วก็สภาพที่สนามบินอย่างที่เห็น <laughs> น่าสงสาร
น่าจะกินได้ เธอจะกินเหล้าเหรอ
เราชอบดู แฟนเราคาดหวัง
เพราะเธอจะซื้อไปให้
<laughs> น้ำเชอร์รี่ กินจริงๆเหรอ
ใช่
โอ้ my god มันหนาวนะ
เราอยากกินไอติม
เราอยากกินน้ำหวานๆ กินอะไรดีสตรอเบอรี่ มันน่าจะเปรี้ยวตีดเปรี้ยวตีดแน่เลยอันนี้ อืม ถุงน่ารักจัง ซื้อติดไปสักหน่อย อ่ะ โอ้ มันเลื่อน แล้วก็เดินหาเธอมุมนู้น
เรามากินไอติมอยู่ตรงนี้ นั่งลงนั่งลง
คนบ้า คนบ้านะคะกินไอติม หนาวมาก
เราร้อนเปล่ามากตอนนี้เธอไม่รู้อะไร
เธอร้อนอะไรเรามือแข็งแล้วเนี่ย โอ้ยโอ้ยอะไรโดนหน้าเนี่ย
เลียผมเลย
อะไรโดนหน้าเนี่ย
ที่ตา
เท่จังเลยเนี่ย อะไร อะไรลายบากหน้ามาก น้องอย่าใกล้เสื้อพี่มาก พี่ต้องใส่อีกหลายวัน <laughs> พี่มีตัวเดียวแล้วตอนนี้ ไม่ไม่ไม่มีอะไรให้กินอ่ะ ไม่มีอะไรให้กิน
น้องกินไอติมไหมล่ะ
เดี๋ยวเดินไปอ่อน อันนี้นี่ อันนี้กินได้เนี่ยนี่นี่
มันจะกินได้เหรอ
นี่ นี่ นี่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 ของหวาน
เราแบ่งเธออุ้ย กินเฉย
ของหวานกิน
อืม เรากินเธอกินขนมปังแต่เรากินไอติม
เราจะนั่งรถตู้ไปที่ bakuriani นะคะ แต่ว่ารถไป bakuriani หมดตอนห้าโมงเย็น ดังนั้นเราต้องนั่งรถคันนี้แล้วก็ไปลงที่บาโจมีนะคะ แล้วก็ไปต่อแท็กซี่ ค่ารถ สิบสอง สิบสอง เกลนะคะ จากท่ารถบัสนะคะ ก็นั่งไปที่โบโจมิประมาณ สอง ชั่วโมง เสร็จแล้วก็ไปต่อแท็กซี่ โชคดีมีคนท้องถิ่นนะคะ มาแชร์ค่าแท็กซี่กับเรา ก็เลยได้จ่ายค่าแท็กซี่แค่คนละ สิบ เกล แล้วก็นั่งแท็กซี่จากโบโจมิต่อไปที่ bakuriani นะคะ ปกติก็ประมาณแค่ สี่สิบ นาทีอะไรประมาณ แต่อันนี้เป็นแบบกลางคืนแล้วก็ หิมะตกถนนลื่นนิดหน่อย มีหินร่วงนิดหน่อยก็ประมาณชั่วโมงนิดๆนะคะ แล้วเราก็ถึงที่ bakuriani เขาก็ใจดีมากไปส่งเราถึงที่โรงแรมเลย แล้วก็แบบ ถามแบบห่วงใยเราแบบให้ช่วยอะไรไหม แนะนำโรงแรมแนะนำร้านอาหาร เดี๋ยวช่วยเช็คอินให้ไหมนู่นนั่นนี่ แล้วก็ อ่า ให้ WhatsApp เรามา แล้วก็แบบ มีอะไรก็แบบเทคหาเขาได้ตลอดเวลาอะไรเลยนะ อะไรแบบเนี้ยค่ะ กลางคืนเขาก็เทคมาถามว่าแบบทุกอย่างโอเคไหมนู่นนั่นนี่ บลาบลาบลา แบบ น่ารักมากคนที่นี่
โอ้ยร้านน่านั่งเต็มไปหมดเลย
You have a lot of good restaurant here.
เย้ มาถึงแล้ว เจอ
เฮ้ยมีใด
เจอมนุษย์ไม่อาบน้ำใช่ที่เนี่ยมีแต่ของพวกเนี้ยไม่มี
เราอาบน้ำแล้ว เพื่อนว่าเราไม่อาบน้ำอีกแล้ว
เฮ้ย มีกาต้มน้ำเรารอดแล้วเราจะต้มมาม่าให้เธอกิน
เราเลือกโรงแรมนี้เพราะว่าราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็โรงแรมมีความมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบเลย ในห้องมีเครื่องซักผ้าด้วยนะ ดีมากเลย แล้วก็รอบๆโรงแรมก็มีร้านอาหาร มีบาร์ อืม แล้วก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆ สะดวกมากๆเลยค่ะ ทิ้งเพื่อนไว้ในห้องนะคะ แล้วก็ออกมาเดินเล่น ตอนแรกว่าจะไปฝั่งลานสกี แต่เดินไปแล้วไม่ไหวหนาว ก็เลยเดินกลับมา แล้วก็บังเอิญเจอผู้ชาย ก็เดี๋ยวแวะไปต่อนิดนึงแล้วกัน
เท่ว่ะ ขอเป็นนักท่องเที่ยวจีนท่านหนึ่งโอ้ my god ฟ้าเปิด เช้านี้นะคะ กับลบห้า หิมะตกแบบต้อนรับเราแบบหนักๆเลย บนหลังคารถก็คือหิมะปกคลุมไปหมดแล้วนะครับ
Where are you from? Good morning. Philippines?
Thailand.
Thailand, best.
But she look like China. China tourist.
You see first time snow?
Not first time, but I like.
เหมือนคนเหงาอ่ะ ไม่มีอะไรทำ มาขี่ม้าท่ามกลางอุณหภูมิลบห้า ก็แบบ กลับมาคิดแล้วก็แบบเหี้ยวะ ทำไปเพื่ออะไรวะ
นึกว่าจะไปส่องสกี
มาถึงลานสกีก็คือปิดนะคะ ก็ไม่รู้ว่าปิดเพราะเขาเตรียมจะแข่งสกีโลกหรือว่าปิดเพราะว่า อ่าหิมะตกลมมันแรง อืม รู้แค่ว่าเขาบอกว่าให้ไปอีกฝั่งหนึ่ง อืม ก็เลยเล่นกับน้องหมา
ไปเล่นสกีกัน ไปเล่นสกีกัน เย่เย่อ่ะเย่เย่เย่เออเตรียมตัว อันนี้หิมะฟู ห้าม ห้ามร้องไห้นะ หิมะ เธอจะไหวไหม
น้ำมันเป็นอะไรเธอลองคว่ำดูดิ อะไรมันกันลื่นเหรอ เธอแกล้งเราอีกแล้วอ่ะ
พบ พบภาระหนึ่ง ภาระหมายเลขหนึ่ง ไปไปไปเรียกรถตรงโน้น
ใจร้าย เธอมันไม่ได้เธอต้องเอามานี่
เกาะ เกาะเรา
เอาเธอรอเราก่อน
เกาะกระเป๋าเรามา ก็คืออยากจะเดินชมวิวนะคะ <laughs> แต่คือ พบทัวร์จีนท่านหนึ่งแต่งตัวเอี้ยงวะ <laughs> ก็คือไม่สามารถเดินไปต่อได้ เอาเบรกเรียกรถ
จริงๆบ่ายสองวันนี้เราต้องได้นั่งรถไฟนะคะ จาก bakuriani ไปโบโจมิ ไอ้รถไฟสาย คูคาชาที่เราอยากนั่งอ่ะ ที่เรามาที่เนี่ย เพราะเราอยากนั่งรถไฟ แล้วแบบถ่ายรูปวิวต้นสนหิมะเกาะรถไฟสีแดงสวยๆอย่างเงี้ย แต่ก็คือกลายเป็นว่า หิมะตกหนัก รถไฟไม่วิ่งนะคะ ก็คือต้องเปลี่ยนแผนกันทันหันก็เรียกแท็กซี่เรียกโบนะคะ เพื่อตรงไปที่เมืองอาคาชิเคเลย จาก bakuriani ไป Akhaltsikhe นะคะ ก็ประมาณ เจ็ดสิบกว่าโล ก็ใช้เวลาเดินทางรถส่วนตัวก็ประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงนะคะ ถนนก็แบบเป็นเหมือนทางเชียงใหม่บ้านเราอะ ขึ้นเขาลงเขาทางคดเคี้ยวนะคะ แล้วก็หิมะตกด้วย ฝนถนนเปียกๆลื่นๆหน่อยก็ขับลำบากหน่อย อันนี้เราเรียกโบมานะคะ ร้อย ร้อยสี่สิบสี่เกล คือแบบถูกมาก เพราะตอนเรียกตอนแรกถามแท็กซี่คือแบบแพงมาก แล้วก็โชคดีคุณลุงยอมมาส่งเรา ก็แบบเกรงใจมากแค่ ร้อยสี่สิบสี่ เกล แต่แบบทางขับลำบากนะคะ พอถึงเราก็เลยแบบทิปให้ไปด้วย สงสารเขา เขาแบบน่ารักกับเรามากเลย อ๋อ แล้วก็ลืมเล่าตอนเรานั่งโบ๊ทจากสกีกลับมาที่โรงแรมอะ เราลืมกล้องไว้ในรถ แล้วเราก็ไม่รู้ตัวด้วยนะ จนเราแบบจะไป จะ จะไปแล้วอะ แล้วแบบคนขับโบ๊ทเขาก็แบบไปเอา contact เรามาจากโบ๊ทอะ แล้วก็แบบมา WhatsApp แท็กหาเราโทรหาเราแต่เราก็ไม่ได้รับจนเราเราเพิ่งรู้ตัวว่าเราลืมกล้อง แล้วโชคดีเขาก็โทรมาพอดีแล้วเราก็รับแล้วเขาบอกยังไงยูลืมกล้องนะแล้วเขาก็เอากล้องมาคืนเรา เออแบบ คนที่นี่น่ารักจริงๆนะเราก็เลยแบบรักที่นี่ไงอยากกลับมาอีกเรื่อยๆ
หลงทางกัน เล็กน้อยอะ น่าสงสารเขานะ <laughs> มากับเราอะ
ลืมนู่นลืมนี่
<laughs> เมื่อกี้ก็คือลืม GoPro จริงๆไม่ได้ลืมหาไม่เจอแล้วก็คิดว่าลืมวุ่นวายไปหมด
เราจะจ่ายยาให้พยาบาลกินแล้วนะ
ยังรู้สึกหลอนๆกับการลืมกล้องไว้บนรถที่ bakuriani อยู่นะคะพอมาถึงอาคาชิเก้ใช่ป่ะ
ฝนก็คือน่ารักมาก
คือแบบลงรถมาแล้วเราก็แบบก็เลยพยายามเตือนตัวเองว่าต้องว่าต้องตรวจดูของนะ แล้วก็แบบหา GoPro ไม่เจอหา GoPro ไม่เจอ แต่จริงๆมันอยู่ในเสื้อเราค่ะ <laughs> ขี้ลืมเราก็ยังแบบวุ่นวายไปหมดเลย
ได้ เปลี่ยนที่พักกันนะคะ เปลี่ยนที่วิวหน้าห้องของเราป๊อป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 พามพามตอนนี้เราก็อยู่ที่ ที่ที่อะไรวะ อันอักคักอักคักอักคักอะไรสักอย่าง อันนี้โรงแรมเรานะคะ วิวมองออกมาคือเห็นปราสาทเลย และหิมะก็ตกไม่หยุดเลย
เห็นโดรนในมือเราแบบแบบไหมคะ นั่นคือครั้งสุดท้ายที่เรากับน้องได้อยู่ด้วยกันนะคะ มีคนบ้าคนหนึ่งค่ะ หิมะตกหนักลมแรง แต่เขาเอาโดรนไปขึ้นบินค่ะทุกคน เรียบร้อยค่ะ ตกไปอยู่ข้างกำแพง เห็นไฟตูดน้องปิ๊บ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  เหมือนน้องแบบช่วยด้วยช่วยด้วยอะไรพวกเนี้ย แต่ไม่สามารถเก็บกู้น้องขึ้นมาได้นะคะ ลาก่อนนะ บ๊ายบาย
ไม่รู้ว่าตรงนี้คืออะไรนะคะ แต่เราหาก็คือ พาวิ่งขึ้นมาโอเคขึ้นก็ขึ้นมันปิดแล้ว มันปิดแล้ว
เออเธอมือโคตรนิ่งเลย
นิ่งก็บ้าแล้วเนี่ยหนาวขนาดนี้
นิ่งเธอต้องดูมือฉันฉันแบบขนาดไม่หนาวก็สั่นนะ
เดินเล่นหาร้านอาหารนะคะ แต่หาไม่เจอ เราก็หนาวไม่ไหว สุดท้ายก็ไปจบที่
เนี่ยเหรอเออร้านเงียบ
มินิมาร์ทนะคะ เอ๊ะ เห็นน้องหมาแวบๆป่ะ น้องตามเรามาจากที่ปราสาทนะคะคือแบบน่ารักมากตามไม่ห่างเลย
มีบางคน โอ้ ร้าน
จนขากลับก็กลับไปส่งเราที่โรงแรมอีก
ทำใจแล้วนะเจ็บขากลับบ้าน
น่ารักมากๆเลยหมาที่นี่ ทุกคนอย่าลืมนะ ถ้าใครมานะ อย่าลืมนะ แบ่งขนมให้น้องกินด้วย ซื้อขนมให้น้องกินด้วย อย่าลืมนะ
ที่ ช็อกโกแลตคือดีแล้วมาก ว้าว โอ๊ย โอ๊ยอยากลองกินอันนี้ อืม โอ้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 
ไม่เห็นมีน้ำผลไม้ขายเลยอ่ะ
แฟนต้า เนี่ยน้ำผลไม้ เนี่ย เนี่ยน้ำผลไม้ จะเอาน้ำผลไม้แบบไหน
ไม่เห็นนะ
แบบกล่องเล็กใช่ไหมล่ะน้ำผลไม้
เธอกินกับเราไหมล่ะ
เยอะไปกินไม่หมด